กองทุนหมู่บ้าน กองทุนเงินล้านจะอยู่ข้างหลัง ที่ทำการมัน ทางโน้นจะเป็นบ้านไอ้หน่อย ไอ้หน่อยหน่อยอ่ะ มันไม่เห็นหรอกมันมาอยู่หน้ากระยานี่ ตรงนั้นที่มองเห็นกุฏตรงนั้นอ่ะ จะเป็นกุฏของอาจารย์อีกคนหนึ่งที่แกมีรถ ที่ไปทำอยู่ที่รีสอร์ทอ่ะ อาจารย์ที่อยู่รีสอร์ทอ่ะ อันจะมีสัญญาณ Wi-Fi อยู่ ไม่แน่ใจมองเห็นเสาหรือเปล่า แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบริเวณวัดเนี่ยเป็นศาลา เลื่อนมาเลื่อนมา ที่นี่เขาจะเก็บกระดูกไว้ในต้นนี้นะ ต้นไอ้ม่วงต้นเนี้ย เขาจะเก็บกระดูกคนตายไว้ในต้นมะ ก่อนที่จะเข้าธาตุอ่ะ จะมาเก็บไว้ตรงนี้ ของน้องอ่ะก็มาเก็บไว้ตรงนี้เหมือนกัน เดินเข้าไปดูโอ้เดี๋ยวถ่ายมุมนี้ก่อนลืม นี่จะมีบาดาลซึ่งไม่ออกแล้ว แล้วก็จะเป็น ป้าย บรรยากาศสดๆชื่อป้ายตรงนี้เขียนว่าโครงการนี้เป็นของประชาชนขอให้ท่านดูแลรักษา องค์การบริหารส่วนตำบลพระลานนี่ ถ้ามองจากฝั่งนี้จะเป็น นี่คือบ้านปุกกี้หรือบ้านยายผานเนี่ย ตรงนี้ แล้วก็เสาที่เห็นน่ะเป็นเสาการสื่อสารของพี่เอง ธาตุ เด็กๆโอ้ลมแรง นี่ก็เป็นบาดาลแล้วก็บ้าน ไม่ค่อยออกแล้วมันสูง ที่นี่จะเป็นบ้านพี่ หลังเนี้ย หลังใหญ่ นี่จะเป็นบ้าน ที่นี่เขาจะเจาะและใช้ไดปั่นเอา อันนี้จะเป็น กรรมการหมู่บ้านขี่รถผ่านพอดีจืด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  ไปขายไข่ มามุมนี้จะเป็นบ้านยายผานบังมันตรงนี้จะบังไง เอ้ยบ้านปุกกี้ นี่บ้านติดกันที่ชายคาที่พี่นอนอยู่อ่ะ นี่จะเป็นจานรับสัญญาณของพี่อยู่ข้างบนแล้วก็ ทางมุมนี้เป็นธาตุเมื่อกี้จากที่ว่าเด็กมันชอบมาเล่นนี่ตัวเนี้ย พอตอนเย็นนะ เด็กมันจะเตะบอลแล้วมันจะจอดรถแถวนี้เต็มเลยนี่แถวข้างธาตุเนี่ย ข้างนี้ด้วย จอดรถเต็มเลยวัยรุ่น แล้วก็ที่ว่าอันนี้ ที่ว่าเขาจะเอามาเก็บกระดูกเขามาเก็บแต่ก่อนตรงนี้ก็จะเก็บได้นี่เป็นไอ้ปิดเนี่ยอยู่ตรง ต้นมะม่วงเนี่ย ตัวนี้ไม่ได้เก็บแล้ว